นายแพทย์ศาสตราจารย์หมอธีรวัฒน์ เหมจุฑาท่านเนี่ยเพิ่งได้รับเลือกจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดปีนี้ว่าท่านเป็นหนึ่งใน 2% ของนักวิจัยทั่วโลกเลยนะที่ได้รับการยกย่องแพทย์จุฬาก็มีอยู่บางคนที่ได้แต่ท่านหมอธีรวัฒน์ท่านก็ได้ข้อแตกต่างระหว่างท่านหมอธีรวัฒน์กับแพทย์จุฬาคนอื่นต่างกันตรงไหนท่านผู้ชมต่างกันตรงที่ว่าอาจารย์หมอธีรวัฒน์นั้นถูกผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็คือนายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์จองล้างจองผลาญเพราะว่าอาจารย์หมอธีรวัฒน์เป็นคนที่เอาข้อมูลผลข้างเคียงของการฉีดยาเข้าไปเพื่อระงับโรคระบาดว่ามันไม่ปลอดภัยนะมันมีการตายขึ้นเยอะแล้วนะซึ่งมันตรงกันข้ามกับบรรดาแพทย์ผู้บริหารหลายคนที่อยู่ที่จุฬาและหลายโรงพยาบาลที่สนับสนุนให้มีการฉีดวัคซีนถึงกับว่าหลายหลายบริษัทนะที่ขายวัคซีนนั้นจ่ายเงินจ่ายทองให้หมอพวกที่เชียร์วัคซีนเป็นประจำคล้ายๆว่าเอาหน่อยนะยุยงส่งเสริมท่านผู้ชมไม่สังเกตหรือว่าเวลามีอะไรระบาดหรือเวลามีอะไรกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะฮะจะเป็นหมอหน้าเก่าๆที่ออกมาบอกว่าเอ้ยรีบเร่งมาฉีดวัคซีนนะโน่นนี่นั่นตลอดเวลานี่คือที่มาของมันทีนี้พออาจารย์ธีรวัฒน์นี่แกทำงานวิจัย แกได้งานวิจัยได้งบประมาณมาจากต่างประเทศอเมริกาส่งมาให้วิจัยเรื่องเชื้อโรคจากสัตว์ที่เข้าสู่คนแกก็ทำวิจัยไปทำวิจัยไปแกสงสัยไว้ว่าเฮ้ยฝรั่งโดยเฉพาะที่อเมริกาเนี่ยมันให้เงินวิจัยมาทำเรื่องนี้ทำไมทำไมแกก็เลยเริ่มคิดเอาตายหาอันนี้อันตรายต่อประเทศไทยอันตรายต่อโลกมากคือพูดว่าถ้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผลงานวิจัยส่งให้พวกนั้นไอ้พวกนั้นก็ไปแต่งพันธุกรรมแล้วก็จะปล่อยเชื้อโรคพวกนี้ออกไปอีกครั้งหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อให้บริษัทยาฝรั่งไม่ได้ขายวัคซีนต่อเห็นหรือยังท่านผู้ชมหมอธีรวัฒน์แกไม่ยอมแกก็เลยปฏิเสธแกใช้ความเป็นอิสระในเชิงความคิดในการทำนะท่านเป็นนักวิชาการที่ซื่อตรงและยึดมั่นต่ออุดมการณ์ของนายแพทย์คนหนึ่งก็เลยมีเรื่องขัดขากับนายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ก็เพื่อความเข้าใจคุณฉันชายนั้นเป็นพี่ชายของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์แต่คุณฉันชายมาสายหมอคุณชัชชาติมาสายการเมืองแต่จริงๆแล้วลึกๆแล้วเนี่ยน้องชายเป็นยังไงพี่ชายก็เป็นอย่างนั้นก็คือว่ายึดถือความคิดตัวเองเป็นหลักมีความเป็นอคติก็เข่นฆ่าหมอธีรวัฒน์ถึงกับบอกคือหมอธีรวัฒน์นี่สอนหนังสืออยู่ในจุฬาเนี่ยไม่คิดเงินมานานแล้วแกไม่เคยรับเงินเดือนเลยนะไม่เคยจนกระทั่งสัญญาแกหมดแกบอกไม่ให้ต่อละนอกจากไม่ต่ออย่างเดียวไม่เป็นไรนะยังมีคำสั่งห้ามด้วยห้ามไม่ให้หมอธีรวัฒน์อ้างคำว่าจุฬาเพราะไม่ได้อยู่จุฬาต่อไปโอ้โหท่านผู้ชมครับทำอย่างว่าหมอธีรวัฒน์นั้นเป็นตัวอัปมงคลต่อแพทย์จุฬาทั้งนั้นนี่เป็นคนที่สร้างชื่อสร้างเสียงให้กับคณะแพทยศาสตร์จุฬาให้กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แต่หมอธีรวัฒน์กลับโดนเหยียบย่ำหยามเหยียดด้อยค่า ก็ปรากฏตลกมากหมอธีรวัฒน์ไม่ใช้เลยแล้วก็ไปเป็นที่ปรึกษากับคณะแพทย์แผนตะวันออกที่อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ท่านเป็นคณบดีอยู่ที่ม.รังสิตยังไม่ทันไรเลยเนี่ยมีประกาศออกมาแล้วพอมีประกาศออกมาเสร็จเรียบร้อยว่าฝรั่งคือมหาลัยสแตนฟอร์ดเขาให้หมอธีรวัฒน์เป็น1 ใน 2% นักวิจัยดีเด่นในโลกนี้ปรากฏว่าจุฬาลงกรณ์มหาลัยก็มามอบรางวัลให้กับหมอธีรวัฒน์อ้าวก็ไหนบอกว่าไม่ใช้ไงมามอบทำไมล่ะใช่ไหมที่มอบให้รางวัลหมอธีรวัฒน์เนี่ยมันเป็นรางวัลอีกประเภทหนึ่งนะแต่หมายความว่าเขารู้อยู่แล้วว่าหมอธีรวัฒน์จะได้รางวัลอันนี้ก็เลยมอบตัดหน้าล่วงหน้าหมอธีรวัฒน์ก็ดีใจหายไม่ไปรับส่งลูกชายซึ่งเป็นหมออีกคนหนึ่งเรียนหมอเหมือนกันว่ากันว่าเป็นหมอที่เก่งมากๆในวงในบอกว่าอาจจะเก่งกว่าหมอธีรวัฒน์ซะด้วยซ้ำสาธุสาธุถึงวันนั้นคุณเจริญเติบโตต่อไปไอ้หมอฉันชายคงไม่อยู่แล้วจุฬาจะได้เจริญเจริญเจริญสักทีสาธุสาธุสาธุเพราะฉะนั้นแล้วหมอธีรวัฒน์ก็เลยส่งลูกชายไปรับแทนนี่มันย้อนแย้งท่านผู้ชมผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสั่งห้ามไม่ให้หมอธีรวัฒน์ใช้คำว่าจุฬาเฮ้ยหมอฉันชายผมว่าคุณใกล้บ้านแล้วนะคุณเห็นแก่ตัวมากเลยนะคุณไม่ได้คำนึงถึงคุณภาพหรือไม่ได้คำนึงถึงการเสียสละของหมอธีรวัฒน์เหมจุฑาที่เขามอบให้กับคณะแพทยศาสตร์จุฬาเขาสอนคณะแพทยศาสตร์จุฬามาเป็นปีๆโดยเขาไม่รับเงินเดือนเลยแม้แต่นิดเดียวชีวิตเขาทุ่มเทหมดเลยงานวิจัยเผอิญเขาเป็นหมอที่ไม่รับเงินใครเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผมโดนรังแกอย่างนี้เขาน้อยอกน้อยใจมากแต่เขาไม่พูดออกมาทุกคนก็เยาะเย้ยเขาเยาะเย้ยเขาบอกตอนนี้เอาไงล่ะไม่มีห้องแลบให้ทำวิจัยแล้วแต่เขาอยู่ที่เป็นที่ปรึกษาของคณะแพทย์แผนตะวันออกของม.รังสิตงานวิจัยมีอยู่งานชิ้นหนึ่งที่ผมกำลังจะช่วยสนับสนุนเขาผมอยากให้ท่านผู้ชมที่ฟังรายการนี้ช่วยสนับสนุนเขาหน่อยช่วยเถอะคือเขากำลังจะวิจัยว่าเนื่องจากว่าเขามีข้อมูลที่ฝรั่งมันให้มาไอ้ฝรั่งนี่ก็คือไอ้พวกกลุ่มของพวกฝ่ายควบคุมโรคติดต่อของอเมริกา CDC แล้วก็รวมถึงหน่วยสืบราชการลับของอเมริกาด้วย CIA ส่งตัวอย่างมันส่งตัวอย่างมาให้ดูเขาก็จะเอาตัวอย่างพวกนี้ที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยเอามาทดสอบอะไรท่านผู้ชมสมุนไพรไทยว่าสมุนไพรไทยมีกี่ประเภทบ้างที่สามารถจะยับยั้งไอ้พวกนี้ได้ยับยั้งไอ้ตัวที่หนึ่งได้เขาทำอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อเวลามีเรื่องเกิดขึ้นเพราะว่าไอ้โรคระบาดคราวที่แล้วที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นเพราะฝรั่งมันจงใจปล่อยให้ระบาดเพื่อให้บริษัทวัคซีนขายวัคซีนได้ด้วยเหตุนี้เนี่ยการทำงานวิจัยนี้อาจจะต้องใช้เงินท่านผู้ชมพร้อมไหมผมขออนุญาตเป็นหัวหอกในการระดมเงินในการสร้างห้องแลบวิจัยที่วิจัยให้กับทีมงานของคุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑาวิจัยเชื้อโรคที่ฝรั่งมันเคยส่งมาให้อาจารย์ธีรวัฒน์วิจัยว่าไอ้เนี่ยจะเข้าสู่คนได้ยังไงท่านเห็นแล้วท่านเอะใจท่านเป็นคนที่ 100% ยืนอยู่ข้างฟ้าทลายโจรมาตลอดท่านไม่เคยถอยเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะฉะนั้นหมอธีรวัฒน์เนี่ยท่านก็เลยมีความเชื่อมั่นในสมุนไพรไทยท่านอยากจะดูว่าสมุนไพรไทยประเภทไหนบ้างที่มันยับยั้งไอเชื้อโรคที่ท่านได้มาเพราะว่าทำไมไหมถ้ามันเกิดขึ้นจริงแล้วมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนที่สุดเพราะว่าตอนนี้อเมริกาตอนนี้กำลังภูมิรัฐศาสตร์มันพ่ายแพ้หมดทุกเรื่องแล้วมีอยู่อย่างเดียวที่มันจะทำได้คือมันเอาเชื้อโรคปล่อยเข้าไปเหมือนที่มันปล่อยเชื้อโรคมาคราวที่แล้วอย่าหัวเราะเยาะผมเกิดขึ้นมาแล้วไม่ใช่เหรอพวกเราโดนกันแล้วมันทุกคนไม่ใช่เหรอใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราช่วยอาจารย์หมอธีรวัฒน์ระดมทุนมอบค่าใช้จ่ายในการวิจัยให้ทีมงานแกได้เราจะสร้างคุณูปการให้ประเทศไทยท่านผู้ชมครับ100 บาท200 บาท500 บาทใครอินหน่อยก็ให้สัก1,000ใครมีเงินมีทองเกษียณแล้วเอามา100,000 ล้านเอามาทุกบาททุกสตางค์นะฮะอาจารย์หมอธีรวัฒน์จะได้เงินก้อนนี้ไปทำวิจัยโดยที่ไม่ต้องพึ่งเงินฝรั่งตอนที่เอาวิจัยอยู่ที่จุฬานั้นฝรั่งมันให้เงินไปเป็นก้อนและไอ้เงินก้อนนี้ก็เป็นที่เป้าหมายของไอ้พวกหมอหลายคนที่เลื่อยขาเก้าอี้แกหาเรื่องแกอยากขึ้นมาแทนแกถ้าท่านผู้ชมเห็นด้วยกับผมแล้วถึงเวลาดีเดย์ผมก็จะบอกท่านผู้ชมเองรายละเอียดของเรื่องหมอธีรวัฒน์เดี๋ยวผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์นี้